บริษัท CP ALL จำกัดมหาชน คือบริษัทหนึ่งในกลุ่มเครือเจริญโภคภัณฑ์ กลุ่มบริษัทใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งมีธุรกิจหลัก สาม กลุ่มคือ กลุ่มธุรกิจการเกษตร และอุตสาหกรรมอาหาร กลุ่มธุรกิจการสื่อสารและบริการมัลติมีเดีย และกลุ่มธุรกิจการตลาดและการจัดจำหน่าย CP ALL อยู่ในกลุ่มธุรกิจการตลาดและการจัดจำหน่าย ประกอบธุรกิจหลักคือ ธุรกิจค้าปลีกประเภทร้านอิ่มสะดวก ภายใต้เครื่องหมายการค้า เซเว่นอีเลฟเว่น นับตั้งแต่เปิดร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น สาขาแรก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นต้นมา เรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และขยายสาขาจนครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศ นอกจากธุรกิจหลักในการบริหารร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น แล้ว CP ALL ยังได้ขยายการลงทุนไปในหลากหลายธุรกิจ เพื่อสนับสนุนการทำงาน และรองรับการเติบโตของธุรกิจในอนาคต ได้แก่ บริษัท ซี พี ค้าปลีกและการตลาดจำกัด ดำเนินธุรกิจในการผลิตสินค้าประเภทอาหาร เพื่อจำหน่ายในร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น ร้านค้าปลีกอื่นๆ และส่งออกไปยังต่างประเทศ บริษัทรีเทลลิงก์ประเทศไทยจำกัด ดำเนินธุรกิจในการจำหน่าย ติดตั้ง และบริการดูแลอุปกรณ์ค้าปลีก อุปกรณ์เครื่องเย็น และอุปกรณ์อื่น ๆ ที่สนับสนุนการขายสินค้าในร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น บริษัทไดนามิกแมเนจเมนต์จำกัด ดำเนินธุรกิจการบริการโลจิสติกส์แบบครบวงจร และบริหารคลังสินค้า บริษัทไทยสมาร์ทคาร์ดจำกัด ดำเนินธุรกิจในการออกแบบ วางระบบเครือข่าย และบริหารจัดการเครือข่าย ระบบการชำระเงินในรูปแบบสมาร์ทคาร์ด บริษัทเคาน์เตอร์เซอร์วิสจำกัด ดำเนินธุรกิจในการรับชำระค่าบริการต่างๆ รวมถึงค่าบริการสาธารณูปโภคและอื่น ๆ โดยระบบอิเล็กทรอนิกส์ บริษัท เอ็ม เอ เอ็ม Heart จำกัด ดำเนินธุรกิจให้บริการด้านกิจกรรมทางการตลาด และการส่งเสริมการขายต่างๆ ให้กับกลุ่มธุรกิจ CP ALL บริษัท GoSoft ประเทศไทยจำกัด ดำเนินธุรกิจให้คำปรึกษา และบริการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้กับกลุ่มธุรกิจ CP ALL บริษัทศึกษาภิวัฒน์จำกัด ดำเนินธุรกิจในการบริหารจัดการด้านการศึกษาในระดับอาชีวศึกษา และระดับอุดมศึกษา ที่มุ่งเน้นผลิตบุคลากรที่เชี่ยวชาญในธุรกิจค้าปลีก และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจค้าปลีก โดยมีโรงเรียนและสถาบันอุดมศึกษาที่เปิดสอนดังนี้ โรงเรียนปัญญาภิวัฒน์เทคโนธุรกิจ ตั้งอยู่ณถนนติวานนท์ เปิดสอนในระดับปวช สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก บัญชี คอมพิวเตอร์ธุรกิจ ไฟฟ้า และเมคคาทรอนิกส์ ทั้งในระบบการศึกษาปกติและทวิภาคี เพื่อตอบสนองนักเรียนที่อยู่ห่างไกลและสนใจเข้าศึกษากับโรงเรียน ทางโรงเรียนจึงได้จัดให้มีศูนย์การศึกษาปัญญาภิวัฒน์ขึ้น กระจายครอบคลุมอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ซึ่งนักเรียนสามารถเข้าศึกษาในสาขาวิชาต่างๆได้ โดยมีมาตรฐานการเรียนการสอน เช่นเดียวกับที่โรงเรียน นอกจากนี้ยังมีสถาบันเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ที่ตั้งอยู่ณถนนแจ้งวัฒนะ เปิดสอนในระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรี และปริญญาโท ในสาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก การจัดการโลจิสติกส์ การจัดการธุรกิจอาหาร โดยการเรียนการสอนของทั้งโรงเรียนปัญญาภิวัฒน์เทคโนธุรกิจ และสถาบันเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ อยู่ภายใต้ปรัชญาที่มุ่งเน้นให้นักเรียนนักศึกษาเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งในองค์ความรู้ และการนำไปใช้ในการปฏิบัติงาน บริษัทปัญญาธาราจำกัด ดำเนินธุรกิจด้านการจัดการฝึกอบรม และการสัมมนาทางวิชาการให้กับพนักงานของ ซี พี ออ และกลุ่มธุรกิจทุกระดับ รวมถึงการก่อตั้งกิจการใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการด้านสินค้าและบริการให้ครอบคลุมยิ่งขึ้น ได้แก่ เซเว่นแคตตาล็อก ฉีกข้อจำกัดเดิมๆ สู่มิติใหม่แห่งการช้อปปิ้ง Booksmile ศูนย์รวมหนังสือและสื่อบันเทิง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใกล้บ้าน คัดสรร ร้านเบเกอรี่และเครื่องดื่มที่มีคุณภาพสดใหม่ใกล้ๆคุณ เอ็กซ์ต้า เพื่อสุขภาพและความงาม ให้คำปรึกษาโดยเภสัชกร ด้วยความเป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่มีพนักงานจำนวนมาก หลากหลายทั้งในเชิงกายภาพ เช่น อายุ การศึกษา ภูมิลำเนา และคุณลักษณะของบุคลากร เราจึงบริหารองค์กรโดยให้ความสำคัญต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งลูกค้า ชุมชน และสังคม เพื่อให้องค์กรเติบโตอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น เราคือแหล่งรวมสินค้า บริการที่สร้างความวางใจให้ทุกครอบครัวในสังคมไทยมากกว่า ยี่สิบ ปี ภายใต้ปรัชญาที่ว่า เราปรารถนารอยยิ้มจากลูกค้า ด้วยทีมงานที่มีความสุข ที่นี่เราพร้อมให้บริการความสะดวกกับทุกชุมชน และมุ่งสร้างความผูกพันกับลูกค้าด้วยการสรรหาสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ ภายใต้การบริหารงานแบบฮาร์โมนี พร้อมทั้งสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับสังคมและชุมชน นอกจากนี้เรายังมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศทางธุรกิจ ด้วยการนำเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ Thailand Quality Awards ที คิว เอ มากำหนดเป็นแนวทางการปฏิบัติงาน และสร้างวัฒนธรรมแบบ ที คิว เอ็ม โดยยึดมั่นเป็นศาสนาทางธุรกิจ ภายใต้แนวคิดการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม เพื่อสนองตอบผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกส่วน ภายใต้ค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กร ที่เราทุกคนยึดมั่นร่วมกัน ทั่วทั้งองค์กร ซึ่งประกอบด้วย Five Principles หรือคุณลักษณะพื้นฐาน ห้า ประการ ที่ทุกคนในองค์กรต้องมี เป็นจรรยาบรรณของพนักงาน CP ALL ทุกคนที่พึงปฏิบัติ Seven Values ค่านิยม เจ็ด ประการที่องค์กรต้องการให้เกิดขึ้น และ Eleven Leadership ภาวะผู้นำ สิบเอ็ด ประการที่จำเป็นสำหรับผู้นำทุกระดับ การขับเคลื่อนองค์กรให้พร้อมก้าวไปข้างหน้า นอกจากวิสัยทัศน์ วัฒนธรรม และเทคโนโลยีรองรับที่ทันสมัย หัวใจสำคัญอยู่ที่การสรรหาและคัดเลือกบุคลากรคุณภาพ การบริหารและพัฒนา ส่งเสริมให้บุคลากรที่มีอยู่ ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ เพื่อร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมองค์กรให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ